มาเรื่องธรณีสูบ ลูกทรพีไร่ฆ่าแม่ เมื่อราวห้าสิบปีที่ผ่านมา ที่ลพบุรีสมัยที่บ้านเมืองยังไม่เจริญเช่นทุกวันนี้ ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่ทำนาเลี้ยงชีวิตณเชิงเขาสะพานนาค มีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่ท้ายหมู่บ้านมีกระต๊อบหลังคามุงแฝกหลังหนึ่ง เป็นที่อยู่อาศัยของสี่ชีวิต มีหญิงชราผู้เป็นแม่ ลูกชาย ลูกสะใภ้และหลานน้อย ลูกชายชื่อทองเป็นคนเจ้าอารมณ์ โมโหร้าย มุทะลุดุดันชอบเล่นการพนันติดสุรายาเสพติด วันๆนี้การงานไม่ทำเอาแต่ดื่มสุราหาเล่นการพนัน แม่กับเมียจะลำบากอย่างไรก็ช่าง ผู้เป็นเมียจึงออกไปทำไร่หาเลี้ยงครอบครัวทุกวัน ปล่อยให้แม่ผัวกับลูกน้อยเฝ้าบ้าน เหตุการณ์ก็ดำเนินไปเช่นนี้เรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง ย่ากับหลานอยู่ด้วยกันสองคน ย่าแก่แล้วจึงงกงกเงินเงิน ด้วยความชรา ตามหลานไม่ค่อยจะทัน หลานน้อยก็จะแสนสนคอยลักหนีไปเที่ยวอยู่เรื่อย ตะวันบ่ายคล้อยผู้เป็นย่าจัดแจงเข้าครัว หุงหาอาหารไว้คอยลูก ย่ากำลังทำครัวเพลิน หลานน้อยได้โอกาสหนีไปเล่นน้ำในโอ่งข้างล่าง มีเพียงครึ่งโอ่ง หลานน้อยจอมสนก็ตักน้ำมาเล่นแต่ตักไม่ถึง จึงปีนปากโอ่งพยายามจะตักน้ำให้ได้ บังเอิญพลาดหัวทิ่มลงมาในโอ่ง ดิ้นคลุกคลักคลุกคลักจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ หายใจก็ไม่ออกทุรนทุราย ฝ่ายย่าอยู่ในครัว ได้ยินเสียงหลานดิ้นจึงรีบออกมาดู เห็นแต่เท้าโผล่ออกมาจึงรีบคว้าหลานขึ้นจากโอ่ง อนิจจา สายเกินไปเสียแล้ว เด็กน้อยขาดใจตายเสียแล้ว หญิงชราตกใจแทบสิ้นสติ ได้แต่กอดศพหลานร้องไห้คร่ำครวญปิ่มว่าจะขาดใจตาย เพื่อนบ้านเดินทางผ่านมาจึงแวะเข้าไปดูเห็นหญิงชรากอดศพหลานร้องไห้อยู่ สอบถามดูก็รู้สาเหตุ จึงให้คนไปตามเอาลูกชายลูกสะใภ้ของหญิงชราให้กลับมาบ้าน ที่วงการพนันเจ้าทองร่ำสุราได้ที เข้าเล่นการพนันกำลังเสียอารมณ์ไม่ดี พอคนไปส่งข่าวว่าลูกชายตาย จึงรีบกลับบ้านด้วยความเสียใจมาถึงบ้านเห็นแม่กับเมียร้องไห้อยู่ข้างศพ ข้างศพลูกชายท่ามกลางเพื่อนบ้าน เจ้าทองยิ่งเสียใจบวกด้วยความเมาและอารมณ์เสียพนัน จึงเอะอะตึงตังตะคอกถามแม่ด้วยเสียงอันดังถึงสาเหตุที่ลูกของตนทำไม จึงตกน้ำตาย ผู้เป็นแม่เห็นเจ้าทองเอะอะขึงขังเสียงดัง ใจคอไม่ค่อยดีปากคอสั่นจับต้นชนปลายไม่ถูก เพื่อนบ้านจึงเล่าให้ฟังแทน เมื่อรู้เรื่องแทนที่เจ้าทองจะระงับยับยั้งอารมณ์กลับมีโมโหโทโสเพิ่มขึ้น ชี้หน้าด่าแม่อย่างเดือดพล่าน ว่าไม่ดูแลหลานให้ดี แม่ได้แต่ตกใจกลัวตัวสั่น เจ้าทองก็ลืมตัวขาดสติยับยั้งชั่งใจกระชากมีดเหน็บอยู่ข้างฝาบ้านตรงเข้าหมายจะฆ่าแม่ให้ตาย ด้วยความแค้น แม่เหตุการณ์ เห็นท่าจะไม่ดี โอ้เหตุการณ์แบบนี้เห็นท่าจะไม่ดีครับเพื่อนบ้านก็เข้าฝัง จับกุมไว้ พร้อมกับกล่าวเตือนสติ แต่เจ้าทองหน้ามืดตาลายเสียแล้วออกแรงสะบัดดิ้นหลุดกระโจนเงื้อมีดเข้าหาแม่ หญิงชราเห็นท่าไม่ดี จึงออกวิ่ง ออกวิ่งหนีจากบ้านไอ้ลูกเนรคุณก็ยังไม่ลดละไล่กวดตามแม่ไปติดๆอย่างไม่ลดละ หญิงชราวิ่งกระเซาะกระเซิงหนีตาย ดีแต่เจ้าชองเจ้าทองมันยังไม่ส่างเมาดีมันจึงวิ่งสเปะสปะตามแม่ไปไม่ค่อยจะทัน เพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์พยายามจะขัดขวางแต่ถูกเจ้าทอง มันปลายมีดวืดวาดเข้าใส่ ต่างก็กระเจิดกระเจิง ออกไปทุกทิศ เจ้าทองออกตามแม่ไปอย่างกระชั้นชิด หญิงชราเห็นท่าไม่ดีจึงหนีเข้าวัดหวังพึ่งคุณพระ พระคุณเจ้าให้ช่วยด้วย เพราะเป็นเขตอภัยทาน เข้าไปหาสมภารที่กุฏิรำร้องให้ช่วยสงเคราะห์แก่สัตว์ผู้ตกยาก สมภารเข้าขวางหมายเตือนสติพยายามเทศนาสั่งสอนให้รู้จักชั่วรู้จักดี ว่าการฆ่าพ่อแม่นั้นมันเป็นบาปมหันต์ พ่อแม่มีคุณที่เลี้ยงเรามากว่าจะเติบโตแสนจะลำบาก แต่เจ้าทองหาได้เชื่อฟังแม่ กลับตรงเข้าไปผลักท่านสมภารจนเซถลาตรงเข้าไปจะฆ่าแม่ แม่ที่แอบอยู่ข้างหลังอีก หญิงชราอาศัยจังหวะที่เจ้าทองยังช้าอยู่วิ่งออกจากกุฏิหมายจะเข้าไปที่โบสถ์ ปิดประตู เจ้าทองออกออกวิ่งตามไปติดติดวุดวิดจวนเจียน หญิงชราก้าวเข้าโบสถ์เจ้าทองเงื้อมีดหมายจะฆ่า ฟ้าดิน ฟ้าดินก่อปาฏิหาริย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคนดีลงโทษคนชั่ว ฉับพลัน ดินที่เจ้าทองเหยียบอยู่ก็พลันแยกออกจากกัน เหมือนฐานน้ำหนักของคนชั่วไม่ไหว ลูกทรพีถูก ตกใจสุดขีด ร่างร่วงลงไปในรอยแยก มีดหลุดจากมือสางเมาโดยฉับพลัน แถมแผ่นดินนั้นกลับหนีบตัวเอาไว้ เจ้าทองพยายามดิ้นให้หลุดแต่ดิ้นยังไง คงจะดูดเจ้าทองดินนั้นยังดูดเจ้าทองลงไปเรื่อยๆยิ่งดิ้นยิ่งดูด เจ้าทองตาสว่างได้คิดถึงบาปบุญว่ามีจริง ตนเจอบาปกรรมตามทัน จึงเกิดความกลัวแหกปากร้องเรียกให้คนช่วยเสียงดังลั่นสนั่นหวั่นไหวด้วยกลัวตาย หญิงชราผู้เป็นแม่หนีเข้าไปในโบสถ์ได้ก็ปิดประตู รอดตาย แต่ได้ยินเสียงร้องให้ช่วยของเจ้าทองก็แปลกใจ แง้มประตูออกมาดู เห็นเจ้าทองถูกธรณีสูบก็ตกใจ เข้าใจทุกอย่างทันทีด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่ เกิดความเป็นห่วงกลัวลูกจะตายลืมไปแล้วว่าเพิ่งถูกลูกทรพีคนนี้ ไล่ฆ่า จนเอาชีวิตแทบไม่รอดมายกยก นี่แหละเนาะความรักของแม่ที่มีต่อลูก รีบเปิดประตูโบสถ์ออกมา ออกมาดูลูกทันที เจ้าทองเห็นแม่ออกมาถึงน้ำตาร่วงร้องไห้โฮด้วยสำนึกผิด กราบเท้าแม่ สารภาพผิด หญิงชราฟ้าแขนลูกชายหมายจะดึงให้พ้นจากพื้นดินที่ดูด แต่หาได้ขยับเขยื้อนไม่ ผู้เป็นแม่หมดปัญญา หมดปัญญาก็ไปขอร้องให้พระในวัดมาช่วยพอดีชาวบ้านตามมาทัน นางขอให้ช่วยลูกชั่วของตนด้วยให้พ้นภัย ท่านสมภารให้ชาวบ้านทำขันห้า ให้เจ้าทองขอขมาโทษแม่ ฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้กระทำชั่วลงเกินล่วงเกินแม่ไป และขอให้แม่ธรณียกโทษให้ หญิงชราเป็นแม่ยกโทษให้อโหสิกรรมให้ ชาวบ้านจึงช่วยกันฉุดเอาเจ้าทองขึ้นจากดิน แต่ไม่ว่าจะฉุดกระชากลากดึงอย่างไร ก็หาขยับเขยื้อนไม่ มีแต่จะจมลง ชาวบ้านจึงเปลี่ยนมาขุดดินออก แต่แปลกประหลาดอัศจรรย์เหมือนสวรรค์ลงโทษซ้ำ ดินนั้นกลับแข็งเหมือนเหล็ก จนจอบเสียมที่ขุดกระเด็น ดีดออกมาโดยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน เหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมยกโทษให้ ในที่สุดจนปัญญา ที่จะช่วยเจ้าทองได้ แม่และเมีย จึงได้นิมนต์ท่านสมภารให้เทศนาโปรดเจ้าทองเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าลูกทรพีสำนึกผิดฟังเทศด้วยอาการสงบน้ำตานองหน้า ร่างก็จมลงเรื่อยๆเจ้าทองทุกข์ทรมานอยู่นานเป็นเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ก็สิ้นใจตาย พร้อมกับร่างจมลงหมดแผ่นดินก็ปิดเหมือนเดิม ท่ามกลางความโศกเศร้าสังเวชใจของชาวบ้านที่พบเห็น คุณผู้ฟังที่เคารพครับ เรื่องนี้คุณอนุชิตบอกว่าได้รับฟังจากแม่และญาติผู้ใหญ่อีกทีหนึ่ง และก็ส่งเหตุการณ์นี้มาให้ เพื่อเตือนสติคุณผู้ฟัง จะได้มากได้น้อยประการใด ก็ขอให้ทุกท่าน ที่ฟังรายการนี้ได้ข้อคิดไว้พิจารณา เรื่องลูกทรพีผมยังมีอีกคุณผู้ฟังครับแต่ว่าคงจะเป็นคนละแบบกัน ส่วนจะเป็นยังไงเอาไว้ วันต่อๆไปผมจะค่อยเล่าอีกเนาะคุณผู้ฟังเนาะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องอื่นๆ จะเป็นนิทาน นิทานที่ไม่ใช่เป็น เป็นเรื่องเล่าเรื่องอะไรก็ตาม ผมจะพยายามหามาให้ แม้จะนินิทานที่ไม่รู้จักจบก็ยังมีคุณผู้ฟัง นิทานที่ไม่รู้จักจบนี่มันไม่ยาวมันสั้นแต่มันสนุกเหลือเกินคุณผู้ฟังเนาะ และเรื่องความมีน้ำใจ ผมจะพยายามหาเรื่องแบบนี้ครับและก็บันทึก ของนักโทษประหาร นักโทษประหารมีบันทึกว่ายังไงคุณผู้ฟังถ้าใครได้ฟังเรื่องนักโทษประหารจะรู้ว่าโอ้โห คนเป็นนักโทษ ที่ไม่เคยกลัวตายคุณผู้ฟัง พอถึงเวลาจะถูกประหารถึงเวลาจะตายกลัวตายมากครับ ถ้าขอต่อเวลาได้สักสองสามนาทีจะขอต่อครับ เออ ถ้าพูดถึงเรื่องเหล่านี้ และยังมีที่หลวงตาแพรเยื่อไม้ เคยไปเยี่ยมนรกคุณผู้ฟังเล่าเอาไว้แม่ดีมากเลยเรื่องเยี่ยมนรกเนี่ย พวกเหล่านี้จะทำให้เราไม่รู้จัก ไม่ให้เราไม่กล้าทำบาปทำกรรมคุณผู้ฟัง คนได้ฟังเรื่องเหล่านี้เราจะรู้ว่าโอ้บุญมันอยู่ยังไงกรรมมันอยู่ยังไง และภัยพิบัติที่เคยเกิดสึนามิอย่างนี้ถ้าผมพูดขึ้นมา ว่าภัยพิบัตินี่มันเกิดจากเวรกรรมของมนุษยชาติคุณผู้ฟังครับ เช่นคลื่นยักษ์ กวาดล้างเมืองอย่างนี้ บางท่านหาว่าเอ๊ะเกี้ยวเอาอะไรมาซ้ำเติมหรือเปล่าถ้าผมพูดเรื่องนี้แต่คุณผู้ฟังครับ เรื่องอย่างนี้ เรื่องอย่างนี้มันมีที่มาที่ไปนะ ไม่ใช่พูดเล่นนะ